สายลม Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ลมจะพาทุกๆคนทำขนมถ้วยดอกอัญชัน สูตรแป้งนุ่มละมุนลิ้น พร้อม2เคล็ดลับการทำขนมไม่ให้ติดถ้วย และกะทิแตกมันสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นลมขอแนะนำส่วนผสมก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากค่ะ กะทิค่ะ น้ำดอกอัญชันนำดอกอัญชันไปต้มกับน้ำร้อนนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ น้ำตาลมะพร้าว แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า ลมจะแต่งกลิ่นให้หอมด้วยกลิ่นมะลินะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ มาลงในชาม แป้งมันค่ะ แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลมะพร้าวค่ะ กะทิ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ลมใช้ตะกร้อมือนะคะ ในการผสม ตีไม่ได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็เติมน้ำดอกอัญชันที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สีดอกอัญชันก็ไม่มีตายตัวนะคะ ถ้าใครชอบสีเข้มก็เพิ่มปริมาณหรือลดได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นลมจะแต่งกลิ่นด้วยกลิ่นมะลินิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวน้ำดอกอัญชันจะไม่มีกลิ่นนะคะ ต้องแต่งกลิ่นให้มีกลิ่น แต่ถ้าใครใช้ถ้าใครทำขนมถ้วยใบเตยประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีกลิ่นใบเตยของเขาอยู่ ความหอมของเขาก็จะมีอยู่ แต่ดอกอัญชันจะไม่มีกลิ่นนะคะ ลมก็เลยต้องเติมกลิ่นมะลิลงไปเพื่อให้ขนมมีความหอมน่าอร่อยมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวลมจะกรองสักรอบก่อนนะคะ กรองด้วยตะแกรงถี่นะคะ กรองก่อนจะดีเพราะว่าส่วนผสมบางตัว อาจจะยังไม่ละลายนะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดน้ำตาลบางตัวก็ยังไม่ละลายนะคะ กรองก่อนจะดีนะคะ จากนั้นเราก็นำถ้วยตะไลนะคะ มาเรียงใส่หม้อซึ้งที่เราจะนึ่งนะคะ นำไปนึ่งก่อนที่จะหยอดขนมลงไปนะคะ นึ่งสักประมาณ 5 นาที เคล็ดลับนี้จะทำให้ขนมไม่ติดถ้วยนะคะ เดี๋ยวนำไปนึ่งกันค่ะ ค่ะ พอนึ่งถ้วยตะไลให้ร้อนแล้วนะคะ เราก็เปิดฝาค่ะ เปิดฝาพยายามอย่าให้น้ำหยดลงไปในถ้วยนะคะ จะทำให้ขนมแฉะ แล้วก็นึ่งไม่ค่อยสุกนะคะ เปิดไวๆนะคะ จากนั้นก็นำขนม ลงมาหยอดในชั้นแรกเลยค่ะ ถ้ามีที่หยอดก็จะดีนะคะ จะได้ง่ายในการหยอด แต่ลมใช้ช้อนค่ะ ค่อยๆหยอดลงไปค่ะ หยอดให้เหลือ สำหรับชั้นหน้ากะทิด้วยนะคะ คนถ้วยทุกครั้งนะคะที่เราหยอด บางทีแป้งจะนอนก้นนะคะ ก่อนปิดฝาก็ต้องเช็ดฝาหม้อก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้หยดน้ำหยดลงขนมของเราค่ะ นึ่งประมาณ 7-8 นาทีนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เรากำลังนึ่งขนมอยู่นะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของหน้ากะทิ อีกชั้นหนึ่งนะคะ ลมขอแนะนำส่วนผสมก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีกะทิค่ะ น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า เกลือป่นค่ะ นำส่วนผสม ลงไปในชามนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่น คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นก็เติมกะทิลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ ตัวนี้ก็ เราจะนำไปหยอดหน้าขนม เมื่อนึ่งครบเวลานะคะ ก็เปิดฝาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เปิดระวังน้ำหยดค่ะ หยอดหน้ากะทิต่อนะคะ หน้ากะทิก็หยอดให้เต็มถ้วยเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝา นึ่งต่อ 7-8 นาทีเหมือนเดิมนะคะ นึ่งต่อด้วยไฟแรงค่ะ เคล็ดลับนี้จะทำให้หน้ากะทิแตกมันค่ะ อย่าลืมเช็ดฝาหม้อทุกครั้งนะคะ พอนึ่งครบเวลานะคะ ก็เปิดฝาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ระวังอย่าให้น้ำหยดลงขนมของเราค่ะ กะทิแตกมันสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวนำลงไปพักให้เย็นนะคะ แล้วก็นึ่งขนมส่วนที่เหลือ ต่อได้เลยนะคะ ขนมในอัตราส่วนนี้สามารถนึ่งได้ 30 กว่าถ้วยนะคะ 30-35 ถ้วยค่ะ เดี๋ยวเรานำไปพักให้เย็นก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากพักให้เย็นแล้วนะคะ ขนมถ้วยของเราก็ออกมาหน้าตาสวยงามเลยค่ะ นี้เลยค่ะ กะทิแตกมันกำลังสวยเลยนะคะ กลิ่นนี้หอมเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะชิมกันดูนะคะ นี่ค่ะ จะร่อนออกมาเลยนะคะ เนื้อขนมนี่นุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเราชิมดูนะคะ หอมหวานมันกำลังดีเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ลงตัวค่ะ สูตรนี้ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ลมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ลมด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ